วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตของคุณสก็อตยูทูบเบอร์ผู้ไม่กลัวผี เขาจะทำการฉลองคลิปที่ 666 ด้วยการไปถ่ายคอนเทนต์ผีของจริง สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Spirit Uncover Episode 666 นี่เป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์ที่กำลังจะโดนผีหลอก และคนคนนั้นไม่ใช่ผม ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเกมผีมาสักพักแล้วนะครับ คิดถึงมาก มัวแต่ไปเล่นเกมสาวน้อย น่ารักใส ๆ ได้เวลาหวนคืนสู่วงการมืดของเราแล้ว โอ้ ตกใจหมด Spirit Uncover น่าจะเป็น intro ช่องพี่เขา
Hey guys, welcome to Spirits Uncovered.
ไงพวก ยินดีต้อนรับสู่ Spirit Uncover ฉันสกอตลังนก
I'm Scott Warren, and you won't believe it, but this is episode 666.
ปลอม พวกนายต้องไม่เชื่อแน่ นี่คือ episode
We made it!
666 พวกเราทำได้
This channel has grown from strength to strength, and it couldn't have happened without you.
channel ของพวกเรา เติบโตและแข็งแกร่งขึ้น เรื่อยๆ และคงทำไม่ได้ถ้าไม่มี
So thank each and every one of you from my own dead heart.
คุณ เพราะงั้นขอบคุณมากเลยที่คอยสนับสนุนหัวใจที่แสนเหือด
For longtime fans, you may remember all the way back in episode 333,
แห้งของผม สำหรับคนที่ติดตามมานานคงจำได้ว่า ในตอนที่ episode
when we were hunting for ghosts in the Eastgate Penitentiary, I said that if we ever made it to episode 666, I would go somewhere in my past, my history, to look for spirits.
333 เราเคยไปเล่นเกมเคอร์ บี้ และผมเคยสัญญาไว้ ว่าถ้าหากไปถึง episode 666 เนี่ย ผมจะพาไป สำรวจที่ที่ เกี่ยวข้องกับอดีตของ ผม ประวัติของผมเองเพื่อไปล่าท้า
Now that moment is here,
ผี และนี่ก็ถึงเวลา
it's time to show you what I had in mind.
แล้ว ผมจะโชว์ให้คุณเห็นว่านี่คืออะไร
This is Hippie Cap High,
นี่คือโรงเรียนมัธยม ที่ผมเคยเรียนอยู่สมัย
my old high school,
อนุบาล
where I had my first paranormal experience.
เป็นครั้งแรกที่ผมเคยโดนผีหลอกที่ นี่
And you know what?
และคุณรู้อะไร ไหม
That was when the school was open.
มันเป็นโรงเรียนที่สะอาด เพราะ ว่า
Since then, the school has been shut down and abandoned due to structural issues.
มันเป็น โรงเรียนร้าง ในตอนสมัยเด็กมันยังเปิด อยู่ แต่ตอนนี้มันถูกปิด
So you know what?
สนิท
We need to be careful?
คุณคิดว่าเราควรจะระวัง
Hell no.
ก่อนจะเข้าไปเหรอไม่
It means we get this whole place to ourselves.
มันหมายความว่า เราจะสามารถเข้าไปข้างในด้วยตัว เองได้
So what are we waiting for?
เรารออะไรอยู่ เล่า
Let's go.
Let's go <laughs> ห้าวแบบนี้โดนผีหลอกแน่นอน โอ้ว้าว
Now, people were wondering, what was my first paranormal experience?
ผู้คนมักจะสงสัย ว่าผมเห็นผีครั้งแรกคือเมื่อไหร่
I'll tell you,
ผมจะบอกให้นะ
it was unfortunately in the little boys'
มันเกิดขึ้น ในตอนที่ผมอยู่ในห้องน้ำ ชาย
I had just finished doing my business when I turned around to see a terrifying sight,
ในตอนนั้น กำลังทำธุระส่วน ตัวของตัวเอง พอ ผมหันไปก็เห็นสิ่งที่น่าสยดสยอง
Mr. Ellington. No,
มันคือ ภาพของคุณเอลลิง
that was the picture when I was there.
ตัน เขาเคยเป็นผอ.
Mr.
ของโรงเรียนนี้ตั้งแต่
Ellington
ปี 50 เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือมีเด็กใน
was the headmaster back in the early 60s.
โรงเรียนบูลลี่มิสเตอร์เอล
The story goes that kids at the time picked on Mr.
ลิงตัน ทำให้ชีวิตในโรงเรียนของเขาเลวร้าย
Ellington
มาก
so bad
จน เขาตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง
that he took his own life at school.
และในตอนที่มีคนเข้าไปสำรวจศพของ
Apparently, when examining his body, the morgue found a note in his mouth promising that he would haunt the school for the rest of time,
เขา มีคนพบกระดาษโน้ต ที่อยู่ในปากของเขา เขา บอกว่าจะทำให้โรงเรียนนี้ต้องชดใช้ โรงเรียนนี้จะ ต้องพังพินาศ
making sure that the school would be shut down.
และก็ดู เหมือนเรื่องราวนั้นจะกลายเป็นจริง
Well, promise pulled through.
ฉันหมายถึงดูที่นี่สิ
I mean, look at this place.
สภาพที่นี่ตอนนี้ เอาล่ะและห้องน้ำ
Now, the boys' toilets are on the ground floor.
ชายของโรงเรียนก็ อยู่ที่ชั้นแรก
I think we should start there,
ฉันคิดว่าพวกเรา ควรจะไปเริ่มกันตรงนั้น
where my ghost hunting story began.
ที่ที่ฉันเคยเห็นผีครั้งแรก เอาเมื่อกี้ผมตกใจเหมือนจะมีของร่วงลงมานะครับ แต่ ฟังบทพูดอยู่ เป็นกล่องเหรอ แต่ว่า น่าจะสำรวจอะไรไม่ได้นะทำมา jumpscare เล่นเฉยๆ เอาล่ะ เราต้องมาตามหาห้องน้ำชายที่อยู่ชั้นแรกของโรงเรียน พร้อมกับเสียงหมาเห่าที่บ้านผม บอกว่าจะไม่เข้าใหม่ พูดอย่างนี้เข้าตลอดนะ นี่เป็นห้องน้ำหรือเปล่า เอาไม่ใช่ อันนี้ห้องมีไว้ทำไมเนี่ย ทรมานนักโทษเหรอ ห้องนี้ก็เป็นห้องเรียนร้างนะครับ ไม่น่ามีอะไร ห้องน้ำชาย โอ้นี่
Here we are, the little boy's room.
เรามาถึง แล้ว ห้องน้ำชาย
Luckily, I went to the toilet before I left home, as these toilets look gross.
โชค ดีที่ ฉันเข้าห้องน้ำ ก่อนที่จะมาที่นี่แล้ว ห้องน้ำที่นี่ดูหยะแยงมาก
Right, I think first we should try to reach out to Mr.
ใช่ ฉันควรที่จะพูดคุยกับมิสเตอร์เอลลิงตันดูด้วย
Ellington via our spirit box.
Spirit Box
For newcomers to the channel, the spirit box sweeps over multiple radio channels at a high speed.
และสำหรับคนที่เข้ามาดูใน ช่องใหม่ นี่เป็นอุปกรณ์ใน การสื่อสารกับ ผีด้วยคลื่นสัญญาณพิเศษ เราจะสามารถสื่อสารกับผีที่มีโทรศัพท์มือถือ
Spirits are able to use these channels to communicate with us,
ได้
the living. Let's give it a try.
เอาล่ะ มาลองดูกัน เฮ้ย นี่มัน Phasmo
Mr. Ellington,
มิสเตอร์เอลิงตัน
can you hear me?
ได้ยินผมไหม ไม่
We are reaching out to Mr.
พวกเรากำลังติดต่อหามิสเตอร์เอลิง
Ellington.
ตัน
Please make yourself known.
ได้โปรดใบ้หวยให้เราด้วย
Mr.
มิสเตอร์เอลิงตัน
Ellington, do you remember me?
จำผมได้ไหมครับ ตอนนั้นคุณแอบดูผมมาฉี่ที่ห้องน้ำ
Are there any spirits here that wish to communicate?
มีผีแถวนี้อยากจะคุยกับผมบ้างไหม
Nothing.
ไม่เหรอเนี่ยก็ได้
Fine. Maybe we are too early for the spirits in the toilet.
บางที อาจจะเร็วเกินไปที่จะมาคุยกับผีในห้องน้ำ
Or maybe they just don't need to go potty right now?
หรือบางทีผีอาจจะยังไม่อยากปาร์ตี้ในตอน นี้
I have an idea.
เอาเป็นว่าผม จะวางอุปกรณ์ไว้ในซิงค์
Let's place a walkie-talkie in the sink and explore the rest of the school.
น้ำแล้วปล่อยให้ผีคุยคน เดียว ส่วนผมจะไปสำรวจโรงเรียนดูดี
You never know,
กว่า
maybe we'll be able to hear someone when we're not in.
ก็ไม่แน่ หรอกถ้าเราวางของไว้แบบนี้เนี่ย ผีอาจจะอยากคุยกับเรา
Okay, let's head to the second floor.
โอ เค
There is a library up there that always felt really creepy.
เอาล่ะ ไปดูที่ ชั้น 2กันดี กว่านะ มีห้อง สมุดอยู่ข้างบนนั้นแล้วมันน่า กลัวมากเราจะไป
We can do a couple of experiments while we're in there.
สำรวจดูกัน เราออกเลยได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เกมนี้ต้องโดนผีหลอกก่อนใช่ไหม ถึงจะพอใจ จัดไปให้พี่เขาหน่อย ได้เวลาขึ้นชั้นบน พี่เขาแย่งผมพูดหมดเลยในคลิปนี้ จะว่าไป <laughs> ไม่ได้พูดเลยเลย โอเค ถึงแล้ว
Okay, here's an idea.
นั่นไง
Let's place our motion capture light cam at the top of the stairs here.
โอ้ เฮ้ย ผมมีความคิด แล้ว มาวางกล้องตรวจ จับความเคลื่อนไหวไว้ตรง นี้ดีกว่า
As anything comes up, the light will go off and a picture will be taken for me to be sent directly to my phone.
ที่ด้านบนของบันได ถ้าหากมีอะไรผ่าน ไปเนี่ยมันจะถ่ายภาพใน ทันทีและส่งมาที่มือถือของผม เ จ๋งใช่ไหม
Cool, huh?
เจ๋ง เจ๋งจริง ผมไปเดินผ่านกล้อง ไม่เห็นถ่ายเลยพี่มันของเก๊นี่ใช้ไม่ได้ อุ๊ย ผมเห็นอะไรบางอย่างหรือคิดไปเอง โอ้แต่นี่คือห้องสมุดนะครับ ดูกัน
The library.
<laughs> เมื่อกี้มันเข้ามาในนี้ไม่ใช่เหรอ ห้องสมุด
Yeah, kid, this is where children used to actually read books.
ใช่ นี่คือที่ที่เด็กๆมาอ่านหนังสือด้วยกัน
Spooky.
น่าขนลุก ใช่ไหม
This library really reminds me of that opening scene in the Ghostbusters movie.
ห้องสมุดนี้ทำให้ผม นึกถึงรายการ ล่าท้าผี
God, I hated being in here.
ให้ตายเถอะน่ากลัวมากอะ
So, what shall we do?
แล้วเราเอาไง ดี
How about we use our EMF detector?
งั้นเราใช้เครื่องตรวจจับ EMF หน่อยดีไหม
Again, for newcomers, this device detects the electromagnetic fields,
สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ ที่เป็นเครื่องตรวจจับคลื่นแม่เหล็ก
which spirits are said to be made up Up.
ไฟฟ้า ถ้าหากมีผีโผล่มาเนี่
Now,
ย
this building has been closed for a while now, so it won't have any interference from any electronics.
มันจะส่ง สัญญาณเตือน ในตึกนี้ไม่มีคลื่นแม่ เหล็กรบกวนแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครอยู่แล้ว
So, if I get a reading, it truly could be a spirit in close proximity.
ดังนั้น ถ้าหากมี สัญญาณขึ้นมาแล้วก็ หมายความว่ามีผีอยู่แน่ๆ เฮ้ย
Hey, it's going off.
มันดับไปด้วย ว้าว
Whoa, okay.
โอเคโอเค
Let's try and communicate.
มาลองคุยกับผีกัน
Spirit,
คุณ ผี
you seem to be setting off my device here.
คุณเห็นผม ติดอุปกรณ์ไว้แถว นี้ใช่ไหม
You know?
คุณรู้เปล่า
Whoa, guys, it's working.
ว้าวดูสิมันได้ผล
Okay,
โอเค
now you know how this works.
คุณรู้ไหมว่าอุปกรณ์นี้ใช้ ยังไงเนี่ยเอาเป็นว่า
How about you make the fire spike once for no
คุณทำให้ไฟกระพริบหนึ่งทีเพื่อตอบว่าไม่
and twice for yes?
กระพริบสองทีเท่ากับใช่
Do you understand?
คุณเข้าใจไหม
Okay.
เอ้ย มันกระพริบเกินเนี่ย <laughs> คุณผี
Spirit, should the viewers of this episode like and subscribe?
คุณ คิดว่าคนดูเนี่ยควรจะกด ไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับผมไหม <laughs> อย่าลืมกดไลค์คลิป นี้ด้วยนะครับโอ้เมื่อกี้ล้อเล่นนะแหมไม่ต้องตอบก็ได้
Only joking. You don't have to answer. Spirit, is your name Mr.
คุณผี คุณคือมิสเตอร์เอลลิงตันหรือเปล่า
Ellington? Damn, no response.
บ้าเอ้ยผีไม่ตอบแล้วอ่ะ
I think I scared it away.
ผมคิดว่ามันคงจะ กลัวผมและหนีไป
Serves me right for joking around.
แล้วมาหยุดเล่นมุกตลกดีกว่า ไอ้มีเสียงดังจากข้างล่างเหรอ
I think someone may be using the toilet.
ผมคิดว่าบางทีอาจจะมีคนใช้ห้องน้ำ อยู่
Guess we'll go back down.
ผมจะลงไปข้างล่างแล้วนะ ว่าแต่โรงเรียนมีห้องแค่นี้เหรอ ชั้น2มีแต่ห้องสมุดนะครับ ไม่น่ามีห้องอื่น แต่เหมือนจะมีห้องบนนะ ผมเห็นบันไดขึ้นชั้นบน น่าขึ้นไปดูเหมือนกัน ปึ๊ด
Is someone there?
เฮ้
Whoa, what is that?
โอ้ยมีเงาดำว่ะถ่ายไอ้เงาตัวเมื่อกี้ที่
Okay, let's head down to the toilets again and see what's happening with the radio.
โอเคโอเค กลับ ไปที่ห้องน้ำกันแล้วดูว่าเกิด อะไรขึ้นกับวิทยุที่ผมทิ้งไว้
Yes, down the creepy stairs. Come on, ignore it, ignore it.
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันถ่ายเราแต่ข้างหน้ามันแปลกๆแล้ว พี่ก็บอกไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ ได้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  โว้ผมเริ่มขนลุกขึ้นมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าอาจจะมีอะไรโผล่มาก็ได้ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหน อยู่นี่ หรือเปล่า อุ้ยผมเห็นมือเมื่อกี้ ไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ ผมก็ยี่ตาแล้ว
What?
อุ้ย
Where's the radio?
เอ้าวิทยุหาย หนาว โอเค
Okay, is that how you want to play, Spirit?
อยากเล่นแบบ นี้ใช่ไหมไอ้ผี
I'll play your game.
ได้จะ เล่นด้วยก็ได้ โอ้เล่นซ่อนหาซะด้วย แถวนี้หรือเปล่าแล้วเขาไปหลบที่ไหนที่หนาวผมจะรู้ไหมเนี่ยพี่ชาย หนาว <laughs> หนาวพี่ก็ห่มผ้าไม่เห็นต้องบอกผมเลยอุ้ยหนาวรัวๆเลยทีนี้ หรือว่าอยู่แถวนี้นะ เป็นผมกลับบ้านแล้วเนี่ยกลับทันไหม แน่นอนว่าไม่ <laughs> หนาวอย่างเดียวเลย แล้วทางเข้านี่อย่างกับสุสานป่าช้า เฮ้ย มีซอกด้วยนะครับ แต่ในหน้ามุดได้ ผมว่าแถวนี้แล้วล่ะ โอ้หนาว หนาวจริงครับพี่ โอ้ผีล็อกเกอร์เล่นกันบ่อยนะมุกนี้ ระวังพื้นเปียก ผมเห็นวงเวทที่โรงยิม เริ่มแปลกๆ มันจะไม่ถล่มลงมาใช่ไหม โอ้
That was close.
เกือบแล้วเชียว
I'm starting to think we shouldn't be here.
ผมเริ่มคิดว่าเราไม่ควรมาที่นี่
Okay, I'm brave.
โอเค
I'm brave.
กล้าไว้กล้าไว้อย่า กลัว
Let's try the spirit box again.
มาลองคุยกับผีกันอีกดี
See if we can speak with this ghost.
กว่า ดูสิว่าผีจะคุยอะไรกับเรา
Spirit,
คุณ ผี
do you have a message for me?
มีอะไรอยากบอกผมไหม โอ้ เขาไม่น่าอยากคุยด้วยเท่าไหร่
Oh.
โย่พวก
Yo, guys,
ผม ว่านี่น่ากลัวเกินไปแล้วกลับ
this one is too scary for me.
บ้านกันดีกว่า
We need to get out of here.
จริงเป็นผมออกนานแล้วพี่เพิ่งรู้เหรอเฮ้ย ผมเห็นเด็ก ผี เราควรไปดูทางนี้ไหมอะมีอะไรอยู่ โอ้โห ล็อกเกอร์นักกีฬานี่ต้องเป็นทีมกีฬาที่แบบอัญเชิญปีศาจมาฆ่าคู่ต่อสู้แน่ๆห้องน้ำหญิงสีชมพูหวานแหววแบบนี้ คงจะมีบาร์บี้กำลังปลดทุกข์อยู่สุดท้ายก็ต้องกลับทางเก่า มันดักตีผมอยู่แน่ โอ้ ไม่นะไม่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  ล็อกเกอร์ผีสิง ปล่อยผมไปเถอะ ให้ผมได้คอนเทนต์ให้ทุกคนดูทุกคนจะได้ไม่มายุ่งกับพี่ๆอีก เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรไม่รู้ออกรีบออกจากที่นี่
Oh, come on, come on.
เฮ้ย เปิดไม่ออก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ย สรุปคือไม่น่ารอด แต่ถ้าพี่เขาตายแล้วใครมาอัพคลิปให้ครับเนี่ย เอาล่ะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Spirit Uncover Episode 666 โดยรวมเป็นเกมผีที่มันแย่งผมพูดหมดเลย จริงๆ ผมว่าเกมทำออกมาดีแล้วก็น่าสนใจนะครับ ถ้าผมเป็นฝรั่งมานั่งเล่นเกมนี้ก็คงชิลแล้วก็คุยโต้ตอบสื่อสารกับพี่เขาได้ แบบนั้นน่าจะปั่นๆดีแล้วก็เป็นอีก feeling หนึ่งเลย เอาล่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้จะหาเกมผีที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูใหม่ สำหรับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ โชคดีที่ผมเป็นยูทูบเบอร์เล่นเกมผี ก็เลยไม่มีผีหลอกแบบนี้ สักวันหนึ่งมันคงไม่มีผีทะลุจอมาหลอกผมหรอกใช่ไหม ใช่ไหม <laughs>